เมื่อกี้เราใส่น้ำตาลปี๊บไปแล้วนะเราจะคนให้เข้ากันจนน้ำตาลปี๊บละลาย
ไปก็จะเป็นเกลือ
ตอนนี้จะเป็นเกลือนะ
ป่นนิดหน่อยประมาณช้อนกาแฟ
ประมาณ
1ช้อนกาแฟ
1ช้อนโต๊ะ เอ้ยประมาณ1ช้อนชา
พร้อมทั้งน้ำมะขาม
เกลือป่น1ช้อนชาน้ำมะขาม
ก็ ประมาณ
น้ำมะขามจะใส่ออกให้เกิดความเปรี้ยวนิดๆก็ลองใส่ทีละนิดก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็ลองชิมดูถ้าไม่งั้นเราสามารถเพิ่มได้ เดี๋ยวเรื่องรสชาติก็จะบอกทีหลังว่ารสชาติมันจะออกยังไงก็ยังไงอะไรนำแล้วอะไรตาม เหมือนตอนนี้เราใส่แค่ ลองก่อนว่าอันไหนขาด ว่าอันไหน จะมา รสชาติไหนจะมานำ ตอนนี้ในกระทะเราจะตุ๋นไปเรื่อยๆนะ ตุ๋นไปเรื่อยๆตุ๋นไปเรื่อยๆแล้วก็คนต้องคนไปด้วยเพราะว่าบางทีอาจจะติด ก้นหม้อหรือก้นกระทะ ตอนนี้แม่ชิมแล้วว่า อาจจะขาดหวานไปนิดใส่น้ำตาลอีกใส่น้ำตาลปี๊บอีก ประมาณ2ช้อนโต๊ะ
ของพวกนี้ก็ค่อยๆใส่ได้
เขาบอกว่าต้องค่อยๆเติมต้องค่อยๆเติมใช่ไหมแม่
ต้องค่อยๆเติม
ต้องค่อยๆเติมเอาจนรสชาติ
เมื่อดีแล้วจะถึงจะ
รสชาติจะออกยังไง
หวานหวานเค็มนำหน้า
หวานแล้วก็เค็ม แล้วก็จะมีเปรี้ยว
เปรี้ยวนิดๆตัดนิดๆไม่จำเป็นต้องให้ออก
จะมีเปรี้ยวนิดๆไอ้ความหวานก็จะออกมาจากน้ำตาลปี๊บ ไอ้เค็มเรื่องเค็มก็คงจะเป็นเกลือเพราะว่าน้ำปลาเราคงจะไม่ใช้ น้ำปลาไม่ใช้ใช่ปะ
น้ำปลาไม่ใช้
น้ำปลาเราจะไม่ใช้
หรือไอ้พวกเครื่องปรุงที่ใช้รสดีอะไรเงี้ยใส่ได้
พวกรสดีก็ใส่ได้ ออกหวานหวานนำ แล้วก็เค็ม แล้วก็ออกไปเปรี้ยวนิดๆ ตอนนี้แม่ใส่น้ำตาลปี๊บเพิ่มเพราะว่า คงยังไม่หวาน พอเราตุ๋นไปเรื่อยน้ำพวกนี้มันจะข้น ข้นข้นข้นไปเอง
อาร์ตมันอยู่ที่นู่นเขาใช้ชูรสป่ะ
ถ้าแม่บอกถ้ามีชูรส
ก็ต้องใส่ไป
ก็เราก็ต้องใส่ชูรสไปด้วย
ใส่สักประมาณ1ช้อนโต๊ะ
ชูรสประมาณ1ช้อนโต๊ะ หรือว่าถ้าจะให้มันน้อยลงหรือจะไม่มีก็ไม่เป็นไร
แล้วแต่ ไม่มีก็เป็นน้ำตาล
เพราะว่าเราก็ปรุง
ไม่มีน้ำตาล
เราก็ปรุงแบบนี้แทน เราก็ต้องตัดน้ำตาลทราย เข้าไปช่วย เพราะว่ารสชาติน้ำตาลทรายกับน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลทรายแดงจะไม่เหมือนกัน
เริ่มจะได้ หวานนิดๆ แสดงว่าพริกแกงของมันจะออกเค็ม แล้วก็กะทินี่เราเห็นว่านั่นเราก็ใส่
รสชาติที่ชิมเมื่อกี้มันจะเป็นรสออกหวาน หวาน
ตามด้วยเค็ม
แล้วก็เค็มนิดๆเค็มนิดๆเลยเค็มอาจจะไม่จำเป็นก็ได้
เพราะน้ำมะขามก็ไม่ต้องมากเพราะเดี๋ยวมะเขือเทศเนี่ยมันจะออก
แล้วก็ เราก็เปรี้ยว มีเปรี้ยวแล้วก็ออกมันมันจากกะทิแล้วก็หอมจากพริกแกง ตอนเนี้ยมันจะเริ่มเข้มข้นแล้วเพราะเราใส่จะพวก หัวกะทิกับหางกะทิน้ำที่ต้มเนื้อเท่านั้นมันก็เลยแบบหอมๆหน่อย แต่ ถ้าเราใส่เติมน้ำไปเนี่ยมันจะทำให้มันเคี่ยวยากเพราะมันต้องใช้เวลา แต่ถ้าเคี่ยวไปแล้วเราสามารถเติมได้ อันนี้แม่ใส่น้ำตาลทรายเพิ่ม
แต่ ถ้าจริงๆแล้วควรจะใช้ทั้งน้ำตาลทรายและน้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลทรายทั้งน้ำตาลปี๊บแม่บอกจะรสชาติจะกลมกล่อมกว่า
แรกๆให้เอาน้ำตาลปี๊บลงไปก่อน
ครั้งแรกคือเราเอาน้ำตาลปี๊บลงไปก่อนให้แบบรสชาติมันเริ่ม ที่จะได้ก่อนเกือบจะได้ก่อนแล้วตอนนี้เราพอได้ปุ๊บแล้วก็เพิ่มน้ำตาลทราย
เคี่ยวไปเรื่อยๆ
ก็ถ้าไม่มีอุปกรณ์พวกนี้ก็มันก็ลองดัดแปลงดู
ก็ไอเนี่ยเวลาเราผัดน้ำพริกอ่ะพยายามน้ำมันเยอะหน่อยเพราะเราก็ต้องการสีสัน
วิธีการที่บอกก็คือตอนที่เราผัดน้ำพริกทีแรกที่เราทำเครื่องแกง ที่ผัดตรงนั้นเราอาจจะใส่น้ำมันเยอะหน่อยก็ได้ เพราะว่าน้ำมันเนี่ยเราสามารถเก็บแยกไว้ได้เพราะมันจะช่วยแต่งเติมสี
เราจะมาโรยตอนที่จะทำให้แขก เหมือนน้ำพริกเผาต้มยำกุ้งอ่ะ จะเริ่
เนี่ย
มจะได้รสชาติ
อ่าโอ้ยมันจอกหวานเค็มแล้วเปรี้ยวนิดๆหวานเค็มเปรี้ยวนิดๆเนี่ยรสชาติตอนเนี้ย
ใช่รสจัดนะ
น่าจะพอดีเลยแต่ถ้าเราตุ๋นมันก็จะเข้มข้นกว่านี้
เดี๋ยวเวลาใส่มะเขือเทศก็จะพอดี
ตอนนี้มันยังเป็นน้ำที่เยอะๆอยู่เดี๋ยวเราเคี่ยวไปจนเข้าเนื้อจนพริกเครื่องพวกเครื่องแกงเข้าเนื้อ เดี๋ยวมันจะพอดี
เทกะทิเราก็สามารถจะเติมได้